ยืนยันเปิดตัว OnePlus Ace 2V วันที่ 7 มีนาคมนี้ ใช้ชิป Dimensity 9000 กล้อง 64 ล้านพิกเซล มีกันสั่น รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีข้อมูลว่าทาง OnePlus เตรียมที่จะเปิดตัว OnePlus Ace 2 รุ่นชิปเซ็ต Dimensity 9000 ออกมาในราคาที่ย่อมเยาครับ โดยล่าสุดก็ได้มีการประกาศว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้จะใช้ชื่อว่า OnePlus Ace 2V และยังมีการเผยภาพ render ตัวเครื่องออกมาด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟน OnePlus Ace 2V มีดีไซน์ตัวเครื่องขอบเหลี่ยม พร้อมฝาหลังเงางามลงขอบโค้งเล็กน้อย มีปุ่ม Alert Slider มีดีไซน์กล้องหลังโมดูลแบบคู่ ที่มีกล้องทั้งหมด 3 ตัว ส่วนหน้าจอเป็นแบบไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้าที่ตรงกลาง มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง คาดว่า OnePlus Ace 2V จะเปิดตัวในวันที่ 7 มีนาคมนี้ และอาจรีแบรนด์ในชื่อ OnePlus Nord 3 สำหรับทำตลาดในประเทศอินเดียครับ โดยจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.74 นิ้ว คมชัดระดับ 1.5K รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 9000 ให้แรมมาแบบ LPDDR5X ขนาดสูงสุด 16 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 ความจุสูงสุด 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Color OS ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 80 วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ